ดีครับทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมมากดเล่นๆกับเพื่อนเนาะก็มากดเล่นประมาณสัก100 วัน ก็น่าจะเห็นกันแล้วว่าตั้งแต่ที่อัปเดตใหม่มาเนี่ยจะมีตัวใหม่ๆที่มันถูก buff ขึ้นมา อย่างเช่นตัวนักพนันอ่ะก็ถูก buff ขึ้นมาเนาะ ให้เปิดกล่องแล้วก็ได้ของดีขึ้น ตัวเชฟก็เหมือนกันนะครับตัวเชฟก็ได้ buff มาเหมือนกัน นั่นก็คือปกติเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเราทำอาหารเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะทำสตูให้ดูนะ ก่อนหน้านี้เนี่ย มันทำอาหารมันก็จะได้สตูปกติใช่ไหมแล้วก็มันจะไม่มีเอฟเฟกต์วิงวิงระยิบระยับแบบนี้นะครับก็คือ มันจะไม่ได้ติดเอฟเฟกต์ seasoning นะครับ เวลากินเข้าไปเนี่ยมันก็จะได้ความหิวเท่ากับสตูปกตินะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาปรับมาใหม่ ตอนนี้เนี่ย เชฟเนี่ยมีเอฟเฟกต์ seasoning กับอาหารที่ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเวลากินเนี่ยก็จะได้ ความอิ่มมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นอันนี้ นี่ครับทุกคนกินไปนี่เกือบเกือบเต็มเลยนะ ก็คือจะความอิ่มก็จะเพิ่มเท่ากับกุ๊กเลยนะครับ แต่ว่าไฮไลท์เด็ดของเชฟเนี่ยไม่ใช่เท่านี้นะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมก็มาอยู่กับครัวใหม่ของผมเนาะ ก็เป็นครัวที่อันนี้คือ สร้างเล่นกับเพื่อนนะ เป็นครัวที่ผมสร้างเล่นกับเพื่อน ส่วนไอเดียเนี่ยสามารถเอาไปใช้กันได้นะครับทุกคน ก็คือไอ้นี่คือชั้นวางผลไม้นะ มันจะอยู่ในคลังอาหาร มันจะมีอยู่ 3 อันในคลังอาหารนะครับทุกคน สามารถเอาค้อนเนี่ยไปยกออกมาได้เลยนะ เหมือนกับหัวหมาในบ้านใหญ่อะครับทุกคน ก็มาเดี๋ยวผมทำอาหารให้ดู อาหารเมนูแรกเนี่ยต้องใช้ปลากับอะไรก็ได้ 2 อย่างนะครับ ก็ผมใส่ปลาไปเลย แล้วก็ นี่เดี๋ยวผมใส่ปลาไปอีก2ตัวด้วยนี่อ่ะปุ๊บปุ๊บ ทำอาหาร หม้อทำอาหารเนี่ย หม้อทำอาหารของเชฟเนี่ยจะใช้เวลาทำอาหารเนี่ยทั้งหมด 5 วินะครับ 5 วินาทีก็คือเร็วมากเลยนะ ตอนนี้เนี่ยผมได้ seafood chowder มาแล้วครับทุกคน เห็นไหมว่ามันมีเอฟเฟกต์ระยิบระยับแล้ว ตอนนี้คือ seafood chowder เนี่ยถ้ากินตอนท้องว่างเนี่ย กินได้เกือบเต็มเลยนะครับ เกือบเต็มนี่คือเกือบเต็มจริงๆนะ เมนูต่อไปเนี่ยคือสเต็กดินเนอร์นะครับ กินเพิ่มค่าความหิว 150 นะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ seasoning อีกเนาะ ก็จะเพิ่มค่าความหิวอีกเยอะเลยแหละ ผมกินอันนี้เข้าไปเนี่ย ตกใจเหมือนกันนะตอนกินครั้งแรก คือแบบเกือบเต็มแบบเกือบเต็มจริงๆอะ่ะ แล้วเมนูต่อไปนะครับ เมนูต่อไปก็คือซุปฟักทองนะครับ ซุปฟักทองก็ใช้ฟักทอง1อันเนาะ แล้วก็อะไรก็ได้อีก2อัน ผมก็เตรียมไว้แล้ว ตอนนี้คือผมเตรียมของทุกอย่างไว้หมดแล้วนะ นี่เดี๋ยวผมเอาแครอทเลยที่ปลูกไว้ข้างหลัง ส่วนหลังบ้านเรา แล้วเราใส่เข้าไป ฟึบ นี่ครับซุปฟักทองมาแล้ว นี่เป็นไง ทุกอันที่จะมีเอฟเฟกต์ระยิบระยับหมดเลยนะครับ ไป เราไปต่อที่ซุปอันที่ 4 ดีกว่า อันที่ 4 เนี่ยก็คือ barbecue rib นะครับ ก็คือต้องใช้ ซี่โครงแมมมอสเนาะผสมกันซี่โครงแมมมอสกับอะไรก็ได้ 2 อย่างผมเอาเนื้อเลยนี่ เนื้อเนี่ยใส่เอาไป ซี่โครงแมมมอสเนี่ยหาไม่ยากแล้วนะครับ คือตอนนี้เนี่ยมีวิธีกำจัดแมมมอสแบบรวดเร็วอยู่นะครับ ก็คือการที่เราใช้กับดักเนี่ยแบบนี้นะครับ ก็คือเอาไปถือไว้ข้างๆแมมมอสเนาะ แล้วพอมันหุบอะเราก็กดเปิดใหม่ กดเปิด กดเปิด กดเปิดไปเรื่อยๆจนกว่าแมมมอสจะตายนะครับ ก็จะ drop ของพวกนี้มาเนาะ แมมมอสเป็นสัตว์ที่จะไม่ตีเราอยู่แล้ว แล้วใช้วิธีนี้ก็คือสามารถฆ่าแมมมอสได้แบบรวดเร็วนะ แล้วก็ง่ายมากเลยครับทุกคน เมนูต่อไปนะครับ เมนูต่อไปก็คือแครอทเค้กนะครับ ใช้เค้ก1อันนะ แล้วก็แครอท2อัน เป็นเมนูเดียวนะครับที่ fix ไว้เลยว่า ทั้ง3วัตถุดิบเนี่ยจะต้องเป็น ตามตำราเป๊ะๆเนาะนี่ตอนนี้เราได้เค้กแครอทมาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเมนูต่อไป เมนูสุดท้ายนะครับ ก็คือจาโอเจลลี่นะครับ อันนี้จะกินแล้วเพิ่ม HP เราเต็มนะครับ แล้วก็จะมี boost speed อีก 5 นาทีนะครับ ก็จะใช้แมงกะพรุนตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ 2 อันเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ก็ผมก็จะเอาแครอทเนี่ยแหละปลูกไว้ข้างหลัง เป็นสวนหลังบ้านของเรา นี่ใส่เอาไป แล้วตอนนี้ผมก็ทำของทุกอย่างที่เชฟสามารถทำได้ในตอนนี้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับทุกคนนี่ก็คือเมนูทั้งหมดที่เชฟทำได้ในตอนนี้นะครับ เป็นไงครับทุกคนดูดีไหมดูน่ากินไหมคือมันแบบระยิบระยับน่ากินมากเลยอะทุกคน แล้วเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูว่าของแต่ละอย่างเนี่ยกินแล้วเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง เริ่มจากซุปเนี่ยซุปก็กินให้ดูไปแล้วเนาะคงยังไม่ต้องกินให้ดูอีกทีหนึ่งอย่างแรกเลยนะครับซุปซีฟู้ดนะครับเดี๋ยวผมจะลองวิ่งให้ดูนะซุปซีฟู้ดเนี่ยก็จะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเนาะก็จะมีแค่เพิ่มความหิว 140 นะครับแล้วก็บวกเอฟเฟกต์ seasoning ไปอีกนะก็อันนี้ก็จะเพิ่มมาอีกเกือบเต็มอ่ะเดี๋ยวผมกินให้ดู ตอนนี้ขอวิ่ง burn แคลอรี่ก่อนนะทุกคน เอาล่ะตอนนี้หลังจากที่ผม cardio ไปเป็นเวลา 30 นาทีนะครับ <laughs> ผม burn แคลอรี่ไปทั้งหมด 800 นะครับ ตอนนี้ผมต้องรีบกินละอ่ะเดี๋ยวผมกินให้ดู ฟึบขึ้นมาถึงตรงนี้ทุกคน เกือบเต็ม ผมบอกแล้วมันเกือบเต็มจริงๆ คือแค่วันแรกเนี่ยทำอันนี้มาให้เพื่อนกินอ่ะ คืออิ่มแล้วนะ ขอเวลาอีกนิดนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวผม burn แคลอรี่เพื่อที่จะกินสเต็กชิ้นต่อไปนะครับ เอาแล้วทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมก็พร้อมที่จะกินอันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะ ผมไป burn แคลอรี่มาตอนนี้เมื่อกี้ burn ไป1,000มารอความหิวหมด รอความหิวหมดแล้วเราจะกินเลย อ่ะตอนนี้หมดละกินฟึบทุกคนดู เพิ่มขึ้นมาขนาดนี้อ่ะ เกือบเต็มอ่ะทุกคน โห นี่มัน OP จัดแล้วเนี่ย นี่ทุกคนแล้วนี่ก็คือฐานของผมนะ แล้วเพื่อนของผมก็กำลังสร้างอยู่แบบขมักเขม้นยังไม่หยุดสร้างสร้างแบบ non stop เพื่อนผมนี่เป็นสายสร้างบ้านอยู่แล้วเนาะพอ patch ใหม่เข้ามานี่โหเพื่อนผมเล่นไม่หยุดเลย นี่ดูนี่เป็นทางเข้าบ้านคือแบบสวยมาก อันนี้คือไปกดซื้อของอันนี้มาได้พอดีเนาะคือ trader เอาของอันนี้มาขายพอดี เป็นสะพานข้าม คลองน้ำสะพานข้ามบ่อน้ำเนาะแบบสวยมากอันนี้ชอบจัด แล้วนี่ก็มีโต๊ะกินข้าวเนาะโต๊ะกินข้าว แล้วก็พอเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนโหเพื่อนผมทำบ้านสวยจัด เพื่อนผมทำบ้านสวยจัดเดี๋ยวผมชวนเพื่อนมาเล่นด้วย ครั้งหน้านะแต่ว่าครั้งนี้ยังก่อนทุกคนดูหลอดความหนาวก็ลดประมาณนี้นะ นี่ก็ลดประมาณนี้ลดก็ ไม่ได้เยอะนะแต่ว่าก็ไม่ได้น้อยเหมือนกัน แล้วผมก็จะกิน ซุปฟักทองเข้าไปฟึบ อ้าวยังไม่ได้กิน ชุบก็เพิ่มหลอดความอบอุ่นขึ้นมาอีก ช่วงหนึ่งเนาะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยหลอดความหนาวเราลดช้าลงอีกหน่อยหนึ่งนะทุกคนเหมือนเราใส่หมวกหมาเลเวล 3อ่ะแต่ตอนนี้เราใส่แค่ หูฟังกระต่ายนะครับทุกคน ก็อันนี้ก็ดีสำหรับการวิ่งสำรวจ โซนหิมะนะครับทุกคนแค่ฆ่ากระต่าย2ตัวแล้วก็เอานี่ไปกินก็คือโหอยู่ได้นานอ่ะผมอยู่ได้เป็นวันอ่ะตรงนั้นอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวผมกินซี่โครงให้ดูนะคือมันกินแล้วอิ่มอยู่แล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวผมกินให้ดูฮิวตอนฮิวเลือดเนาะฟึบ ชุบฮิวเต็มแล้วทุกคน คือแบบฮิวโหด ฮิวโหดเหมือนกดใครมา เอาละทุกคนแล้วตอนนี้ผมหิวแบบหิวมากๆแล้วนะเดี๋ยวผมจะรอให้หลอดอาหารหมดเนาะแล้วก็เลือดของเราอ่ะหายไปเกือบๆจะหมดแล้วกัน จะได้ให้ดูเลยว่ามันหิวครึ่งหลอดจริงๆมา ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเป็นสีแดง แดงละกินชุบทุกคนดู เพิ่มขึ้นมาผมรู้สึกว่ามันเกินครึ่งหลอดอีกนะที่มันเพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้ ทุกคนคิดว่ามันเกินครึ่งหลอดไหมหรือว่ามันครึ่งหลอดพอดีเป๊ะก็ฝากบอกได้นะครับแล้วก็หลอดอาหารนี่เต็ม เต็มแม็กเลยครับเอาล่ะเดี๋ยวเราลองแครอทเค้กดีกว่าเพราะมันกำลังจะกลางคืนแครอทเค้กเนี่ยก็จะเพิ่มเลือดเรา40หน่วยเนาะแล้วก็เพิ่มวิสัยทัศน์ของเราในการมองตอนกลางคืนนะครับนี่ตอนนี้เลือดผมลดไปครึ่งหลอดแล้วผมกินชุบ ก็ขึ้นมา40จริงๆเนาะแล้วก็ตอนนี้ วิสัยทัศน์ผม เห็นกว้างมากทุกคนดูดิ นี่คือ เป็นอาชีพที่โกงสุดๆนะกับราคาแค่150เพชรนะ คือเป็นอาชีพที่โกงมากทุกคนแล้วก็เค้กเนี่ยก็เพิ่มหลอดอาหารขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งด้วยเนาะคือแบบดี อาหารทุกอย่างที่เชฟทำเนี่ย จะเพิ่มหลอดอาหาร แม้ว่ามันจะไม่ได้เขียนไว้ก็ตามนะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมให้หมากัดจนตอนนี้เลือดผมสีแดงแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะกิน จาโอเจลลี่ให้ดูนะทุกคน มันเป็น item เพิ่มเลือดที่ดีสุดๆเลยอะดีเกือบที่สุดในเกมละเป็นลองแค่ med kit มาเราลองอ้าวเดี๋ยวเลือดเลียดิเลือดเลียดิเดี๋ยวไปให้หมากัดอีกทีนึง หมากัดหน่อย เนี่ยเลือดแดงแล้วทุกคนแล้วผมกินเลยฟึบ มันก็ไม่เต็มอยู่ดีเนาะทุกคน <laughs> เลือดมันก็ไม่เต็มอยู่ดีนะ รอบก่อนมาทดลองก็ไม่เต็มนะ อันนี้ก็ อาจจะเขาอาจจะเขียนผิดหรือเปล่า หรือว่าเขาอาจจะ เพิ่มหลอดไม่เต็มอยู่แล้ว อาจจะเพิ่มประมาณสัก 80-90 อะแต่ว่าก็ไม่ได้เพิ่มเต็มนะทุกคน ไม่ได้เพิ่ม 100 เจ้าเจลลี่เมื่อกี้เนี่ย รู้สึกว่ามันจะเพิ่มหลอดอาหารของเราด้วยใช่ไหม เพิ่มมาเต็มเลยนะทุกคนเมื่อกี้ใช่ป่ะ เอาล่ะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน คลิปนี้เนี่ยสนุกไหมครับ หรือว่ามีประโยชน์บ้างไหม ผมทำคลิปนี้มาเพราะว่าเห็นว่ามัน buff ขึ้นมาเนาะ เพราะว่าหลังจากที่อัปเดตมาเนี่ยก็จะมีบางอาชีพนะ ได้รับ buff มานะครับทุกคน ก็ที่เห็นเลยก็คือจะเป็นอาชีพนักพนันนะครับ นักเสี่ยงดวงนะ ได้ buff มา ตอนนี้เนี่ยเชฟก็ได้รับการ buff มาเหมือนกันนะครับทุกคน เป็นการ buff สูตรอาหารทั้งหมดที่ เชฟมีเลยเนาะ แต่ว่าอันที่ไม่เห็นผลเนี่ยก็คือบาร์บีคิว rib เนาะ ก็คือ <laughs> บาร์บีคิว rib มันกินแล้วอิ่มอยู่แล้วอ่ะ มันกินแล้วอิ่มอยู่แล้ว มันคือมันเติมหลอดอาหารเต็มเลย ก็มันก็เลยจะไม่เห็นผลนะครับทุกคน เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเนื้อหาของการ buff อาชีพเชฟเนี่ยก็หมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็เอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันครับ นี่ผมไม่ได้นอนมาวันหนึ่งนะ คือนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่าย วู้ฮู้